คุณรู้ไหมครับ ว่าไก่จะไข่เนี่ย ต้องมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ไก่ที่ใกล้จะไข่เนี่ย ขนต้องแดงเข้มนะครับ ถ้าเป็นตัวสีครีมนะครับ ขนก็จะสีนวลไปเลยนะครับ หน้าก็จะแดงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไก่ที่แก่นะครับ สีขนจะสากไม่สดนะครับ จืด หน้าซีด หงอนล้มนะครับ ขนร่วงนะครับ นี่คือความแก่มาเยือนนะครับ เพราะฉะนั้น ไก่ที่พร้อมไข่ที่มีความเป็นแม่ไก่นะครับ ต้องลักษณะขนแบบนี้ครับ ตัวจะพองนะครับ จะแบบมีขนที่เต็มนะครับ หางจะไม่กระดกนะครับ เนี่ยพวกนี้ใกล้ไข่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านได้ไก่แบบนี้ไปเลี้ยงเนี่ย ท่านจะไม่เสียเวลานะครับ เราจะคัดสรรนะครับ รูปทรงนี้ แบบนี้ แบบนี้ ไปถึงบ้านท่านนะครับ คือไม่เลี้ยงนานน่ะ เพราะว่าช่วงนี้ค่าอาหารแพง ถ้าท่านเลี้ยง 100 ตัวเนี่ย กว่าจะโตได้แบบเนี้ย กินอาหารกระสอบละ 600 ไป 10 กระสอบ ก็ 6,000 แต่ถ้าท่านจ่ายเพิ่มซื้อวันเวลาเนี่ย ก็ต้องตัวนี้เลย เนี่ย เร็ว ไข่เร็วหน่อยนะครับ ได้แบบนี้เลย ไข่เร็วหน่อย ติดต่อมา